ค่ะ
อ่ะมาเทรนด์ฮิตนะคะความสวยความงามค่ะเรื่องความสวยความงามนะคะเป็นเรื่องที่แบบว่าทุกคนต้องดูแลโดยเฉพาะคุณผู้หญิงแต่คุณผู้ชายเนี่ยก็ห้ามนะคะ
ค่ะ ถูก ค่ะ
ห้ามละเว้นนะคะเพราะไม่อย่างนั้นคุณจะดูแก่กว่าคุณ
อ๋อ
อุ้
ภรรยาหรือ
ว้าย
ย
ว่าดูแก่กว่าแฟนจริงๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาป้องกันนะคะแบบว่าดูแลผิวดูแลรูปร่าง
อ่า อืม
อืม
กันนะคะเขาบอกว่าบางทีเนี่ยหลายๆคนบอกว่าการบำรุงผิวเนี่ยเป็นเรื่องแบบบำรุงผิวภายนอกเป็นเรื่องแบบว่าอุ้ยไม่ได้สำคัญเหมือนบำรุงภายใน
ค่ะ ค่ะ
ใช
อ่า
แต่ถ้าเกิดสมมุติเราปล่อยปละละเลยไปเนี่ยคือ
่
ค่ะ
ออกนอกบ้านเนี่ย
อ๋อ
มลภาวะสิ่งแวดล้อมต่างๆหรือว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า
ค่ะ
แสงแดดแสง ยู วี ต่างๆเนี่ยมันทำร้ายผิวนะคะอ่ะ
อืม
อืม
เออ
การดื่มน้ำนะคะการดื่มน้ำน้อยเนี่ยเขาบอกเลยนะคะว่าเอาแต่ดื่มน้ำหวานเนี่ย
อืม
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะนิสัยการดื่มน้ำน้อยเนี่ยหรือการเอาแต่ดื่มน้ำหวานเนี่ยของใครหลายๆคนมีผลนะคะต่อสภาพผิวสวยๆของเราค่ะเนื่องจากน้ำตาลเนี่ยที่ถูกดูดซึมไปง่ายๆเนี่ยร่างกายจึงต้องการน้ำตาลตลอดเวลาทำให้เกิดการก่อตัวนะคะของสารต้านอนุมูลอิสระอันเป็น
ค่ะ ค่ะ
อืม
สาเหตุของเกิดริ้วรอย
ค่ะ
อืม
ความเหี่ยวย่นฝ้ากระจุดด่างดำอุ้ยเพิ่งรู้นะเนี่ย
อืม โอ
เพิ่ง้รู้เลยส่วนการดื่มน้ำเปล่านะคะในปริมาณที่เพียงน้อยต่อน้อยนิดต่อวันนะคะย่อมส่งผลให้เกิดผิวแห้ง
อ่า ค่
ค่ะ
ผิวขาดความชุ่มชื้น
ะ
อืม
โดยในบางคนนะคะคือปากแห้งคอแห้งหรือว่านะคะร่างกายเนี่ยมันแบบรับน้ำไม่เพียงพอเนี่ยก็ทำให้หลายๆวันเนี่ยเราเนี่ยทำกิจกรรมต่างๆแล้วรู้สึกว่า
อืม อืม
อืม
เอ๊ะรู้สึกว่าสากคอ
อ๋ออ๋อใช
รู้สึกคอ่แห้งรู้สึก
อืม
คอแห้ง
แบบว่ามันไม่ไหวนะคะเพราะว่าตัวเองเนี่ยเมื่อก่อนเป็นคนทานน้ำน้อย
อืมอืม อ่า
อืม
แต่พอหลังจากเราทานน้ำเยอะเนี่ยรู้สึกผิวเราชุ่มชื้นขึ้น
ชุ่มชื้น
เออ
แล้วก็สุขภาพดีขึ้นแต่การขับถ่ายของเราก็ดีขึ้นนะคะ
โอ
อ๋อช่วย
การดื่ม
้
ได้
น้ำเปล่าช่วยได้ค่ะค่ะอยู่ในอากาศที่แบบว่าเย็นเป็นเวลานานทุกคนชอบนอนห้องแอร์
อ๋อ
ใช
ผิวแห้ง
อยู่ในอ่อฟฟิศทำงานอย่างเงี้ยผิวก็แห้งค่ะแล้วถ้าเกิดว่าผิวแห้งแล้วเราไม่บำรุงผิวไม่ดูแลผิวนะคะก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยยิ่งสะสมบางคนเป็นแบบสะเก็ดเงิน
ค่ะ ค่ะ
โอ
สะเก็ดทองเล้ยนะ
โอ
ย
เป็นห้นักขนาดนั้นนะเพราะว่า
ขนาดเลย
ค่ะ
เขาบอกต้องดูแลสุขภาพผิวของเราให้ดีนะคะการอยู่ห้องแอร์บ่อยๆเนี่ยทำร้ายผิวโดยตรงเลยนะคะเขาบอกนะคะ
อืม อืม
อ่ะแล้วก็ปกป้องผิวนะคะเวลาออกจากแดดนะคะควรทากันแดดนะคะอย่างน้อยนะคะกันแดดเนี่ยต้องมี
อืม
P P A เอ่อ
เอส พี เอฟ พีเอบวกบวกบวก
เอ่อเอฟ พี เอเอ่อ ห้าสิบขึ้นไปต้องห้าสิบเดี๋ยวนี้ต้องห้าสิบขึ้นไปนะคะ
ห้าสิบใช่ห้าสิบพี เอ นะ
ใช
เพราะว่า
่
ค่ะ
ถ้าเกิดหลังจากนี้มันจะน้อย
ใช
เออ
มันจะน้อ่ยไปมันไม่พอนะคะเพราะแดดบ้านเราเนี่ย
เออ
แรง
แรง
คือมกรากุมภานี่ก็สามสิบอัพแล้วอะ
มาก
ใช่ค่ะ
เขาบอกเมษานะคะพฤษภาเนี่ย
อืม
อุ้ย
น่าจะตีตีไปเกือบสี่สิบอะ
แตะสี่สิบไหม
โว้
ว้า
เตรียมกันเลยนะคะปีนี้ไม่นะคะคุณขา
ค่ะ
ระวังเออ
ค่ะแล้วก็การขัดผิวบ่อยๆนะคะ เป็นการทำลายผิวนะคะโดยทา
โอ้
อืม
งอ้อมเลยนะคะ เขาบอกว่าขัดผิวบ่อยๆ หลายๆ คนอุ้ยอาทิตย์หนึ่งนะคะ ขัดสองสามครั้งนะคะ
ค่ะ
เขาบอกเป็นการทำลายผิว
อืมอืมอืม
แต่เราขัด
ค่ะค่ะ
อืม
อาทิตย์ละครั้งก็พอ
ก็พอโอ
ค่ะ
แล้วก็ต้องชโลมโลชั่นนะคะ
้
ทุกวันก่อนออกจากบ้าน เพราะว่าไม่อย่างนั้นนะคะ
อืม
คือยิ่งดีนะคะ ถ้าเกิดตอนเราแบบนอนอะ
อ่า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 
นอนแล้วอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยทาโลชั่น เพราะว่าแอร์หรือความเย็นในห้องแอร์เนี่ยมันทำลายผิว
ค่ะ ใช
เขาถึงบอกต้อ่งทาครีมนะคะ
เออ
ก่อนนอนผิวจะได้ชุ่มชื้นตลอดเวลาค่ะ
อื
ค่ะ
นะคะ อีกอันนึงนะคะเขาบอกว่าการอาบน้ำอุ่นมากๆเกินไปก็ไม่ดีค่ะทำให้
ม ค่ะ
อืม
ผิวเราแห้งแล้วก็แบบบางทีเป็นขุยๆเลยนะคะ
อืม
โอ้ย
ขุยๆแล้วแบบมันเสียบุคลิกภาพนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
สิ่งพวกนี้นะคะอย่าละเลยนะคะควรดูแลสุขภาพของคุณนะคะให้ดีค่ะ
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
ภายนอกก็สำคัญไม่ใช่ภายในอย่างเดียวนะคะ
อืม
ฝากเอาไว้ด้วยค่ะ
ค่ะ
เนาะ
โอ้อย่างที่บ้านดิฉันเนี่ยไม่มีนะคะเครื่องทำน้ำอุ่นน่ะ
ค่ะ
อืม
เออ
เอาแล้วหน้าหนาวทำยังไงเพราะว่าบ้านเรากรุงเทพไม่ค่อยมีหน้าหนาว
ไม่อาบกัน
ก็อาบไปอย่างนั้นละค่ะแต่ก็รู้สึกนะว่าไม่มีปัญหาผิวเลยนะคะ
<laughs> เออ
นั่นไง
อืมก็คือเราอาบจากแบบน้ำอุณหภูมิธรรมชาติสดชื่น
แต่เขาบอก น้ำเย็นเนี่ยจะช่วยทำให้รูขุมขนของเรากระชับด้วยนะน้อง
ค่ะ
กระชับ
ใช
ฝนจริง
ด้ว่ย
ค่ะ
ค่ะ
รู้สึกกระปรี้กระเปร่าโดยเฉพาะเช้าเช้าตื่น
เออตื่นเลย คือแบบฮะตื่นแล้วเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะ
นะคุณผู้ชมค่ะ